วันก่อนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดประเด็นเรื่องการตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติว่าได้สอบถามนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังเรื่องการตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติอีกสองวันคงลงตัว นายทักษิณกล่าวว่าการเป็นประธานต้องมีความสัมพันธ์และมีความรู้ซึ่งยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทางรัฐมนตรีว่าการคลังเสนอใครโดยวันนี้พูดตรงๆผู้คนที่จะมาทำงานให้กับประเทศโดยส่วนรวมหายากเพราะหนึ่งต้องมีความพร้อมและสองต้องมีความเสียสละ บางคนอาจจะพร้อมแต่ไม่เสียสละบางคนอยากเสียสละแต่ไม่พร้อมมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองค่อนข้างยาก จะนัดประชุมพิจารณาคัดเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้และการประชุมคงไม่ยืดเยื้อนานหลายชั่วโมงเหมือนคราวก่อน โดยครั้งนี้กระทรวงการคลังเสนอชื่อนายสมชัย สัจจพงษ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังขณะที่แบงก์ชาติได้เสนอชื่อคนเดิมคือนายสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระหว่างนี้เป็นขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามหรือไม่ เมื่อส่องประวัติทั้งสมชัยและสุรพลกับตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติณชั่วโมงนี้ในยุครัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรชื่อแรกน่าจะมีภาษีดีกว่า